ที่ลูกหลานแผ่ให้แล้วขอจงมีพลานุภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป และได้โปรดเมตตาประทานพรชัยให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภเกิดเมตตามหานิยมเกิดความร่ำรวยโชคดีบังเกิดสิ่งมหัศจรรย์ปาฏิหาริย์ให้กับลูกหลานผู้ทำการสักการะณบัดนี้ด้วยเถิด สาธุพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะสีสังหาสาสุธมามณีนพรัตเอหิสังขังปิยังมามะเมตัญจามหาลาโภปิโยนาคะสุปันนานังหังวันทามิสิสุโธนาคาธิบดีนาคีสีปทุมมานะมามิหังสิทธิลโพนิรันตรังหังทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูจิมอินทยสังเทวัยสังพรหมสังมหาพรหมสังอิสีสัมมหาอิสีสมุนีสังมหามุนีสังปุริสจสังมหาปุริสจสังจักรวัติสังมหาจักรวัติยสังพุทธสังปัจเจกยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจารณญาณยสังสัพพโลกาธิปติญาณยสังสัพพโลกายาณยสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวะเนนามมาสุวัติโหตุมยังสวะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยติทงหูรูหูรูสวาหายะอิติโสภวานะโมพุทธายะนะมะพัทธทพะมนะจะภะกะสะสกะพะจะนะมะอะอุอุอะมะนะทะนะมามา หิรัญยมามา สุวรรณมามาธนบัตรเงินตราจงมาที่ได้มาแล้วจงเจริญรุ่งเรืองวัฒนามหา โภคะอภิลภาธนบัตรเงินตราที่ยังไม่ได้มาอี หิจงมาขอเชิญให้มาเอหิมะมะมะมาอเนกอนันต์ทุกวันทุกเวลายาตรายามดีวันอังคารเทวาปัทานใสสี สวัสดีลาโภนะโมพุทธายะสาธุพรอันในเลิศพรอันประเสริฐจงบังเกิดแก่ลูกหลานผู้มาทำการสละได้ทุกคนผู้มีส่วนในการนี้หลังจากนี้ไปแม้นคณะเหล่าลูกหลานจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดไม่ว่ายวดยานพาหนะอะไรทางบกทางน้ำทางอากาศก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเหล่าลูกหลานกลับไปประกอบธุรกิจในหน้าที่การงานจงเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขมีโชคมีลาภอันนำมาซึ่งเกียรติยศชื่อเสียงแก้วแหวนเงินทองดังใจปรารถนาด้วยบารมีพ่อปู่ศรีสุโธมยาศรีปทุมาบารมีพญานาคราชทุกหมู่เหล่าทุกตระกูลด้วยเถิ น รวยไหม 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 เฮงไหม สาธุเจ้าปู่เจ้าย่าเด้อฟังคำลูกหลานแล้วขอจงโปรดเมตตาประทานพรให้ลูกหลานสมความหวังนะอ้าวอาจารย์ฉลองฉลอง ใจอันตัวโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัตสุชยมังคเรอปราจิตปันลังเกอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปัตโตปโมทาติสุนัขขตังสุมังคาลังสุปะพาตังสุหุจิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกาตวังรลพันตที ปาทักขินี
ก่อนที่จะได้ถวายท่าฟ้อนท่ารำขอเรียนเชิญแฟนเพจของอาจารย์ไอติมร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันนะคะ ณ การมงคลพิธีในโอกาสนี้ข้าพระพุทธเจ้าริต้าธิดานาคี จะได้เป็นตัวแทนอาจารย์ไอติมพร้อมด้วยคณะแฟนเพจคณะกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านถวายท่าฟ้อนถวายท่ารำเทิดทูนบูชาสักการะแด่องค์ปู่ศรีสุโธ องค์ย่าศรีปทุมมาต่อครูบาอาจารย์จากการอัญเชิญมาขอทุกพระองค์ทุกพยานปลีเปรมเกษมสำราญเบิกบานใจและในประการนิสัยขออำนาจบารมีแห่งองค์พญานาคราชโปรดเมตตาคายทรัพย์เป่ามนต์ประทานพรเป็นความสำเร็จความรุ่งเรืองความมั่งคั่งความมั่งมีเป็นโชคลาภพังพูนทวีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงจงบังเกิดมีแด่คุณไอติมสุรัตน์และ ทีมงานกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านบัดนี้เทอญ